ฝันเห็นน้ำพริก เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับท่านจะมีความเบื่อหน่ายกับสิ่งที่ท่านเป็นอยู่นะครับหรือรู้สึกว่าสิ่งต่างๆ อาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านวางแผนไว้นะครับ อาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยชัดเจนอะไรสำหรับท่านนะครับ ความรู้สึกสับสนหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เกิด มีแนวทางให้เราเลือกแล้วเราก็ลังเลใจว่าจะเลือก หนึ่ง สอง สาม ดีสี่ดีนะครับ ก็คงต้องเลือกสักอันแล้วก็ลงมือทำจริงๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเรามีทางเลือก แต่ว่าเราไม่ลงมือทำไม่ปฏิบัติจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเสียหายนะครับ แล้วก็อาจจะช้ากว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้นะครับ ขอให้ท่านคุมสติคุมอารมณ์ให้ได้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว เราเองนะครับ อาจจะเสียใจในภายหลังนะครับ ว่าเวลาเราตัดสินใจไปนะหนึ่ง สอง สาม สี่ทำไมเราไม่คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในตรงนี้ระวังในเรื่องการใช้อารมณ์ให้มากนะครับ สิ่งที่ต้องทำในช่วงนี้ก็คือต้องเปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับ อย่าใจร้อนนะครับทำอะไรก็ให้คิดให้รอบคอบนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำอะไรนะครับบุ่มบามนะครับรีบร้อนไปนะครับ ปัญหาก็จะตามมาอีก ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับท่านจะมีโชคด้านการเงินแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะได้ของขวัญของฝากที่ถูกใจนะครับ แล้วก็หากมีปัญหาเรื่องการเงินก็จะได้รับความช่วยเหลือ หรือว่ามีคน มายืมเงินท่านแล้วไม่ได้คืนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เงินคืนเร็วๆวันนี้นะครับ ใน ระยะนี้นะครับถ้าท่านได้รับความช่วยเหลือหรือได้รับน้ำใจจากใครนะครับ ก็ควรจะตอบแทนอีกฝ่ายกลับนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็จะช่วยนะครับให้ท่านมีความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคนอื่นยั่งยืนยิ่งขึ้นนะครับ การงานนะครับก็มีโอกาสได้ ได้เลื่อนขั้นนะครับ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ช่วงนี้นะครับควรทำบุญเพื่อเผื่อแผ่ให้กับคนยากไร้หรือไร้โอกาสนะครับ ก็จะเสริมบารมีของท่าน ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวในหัวใจนะครับคนมีคนรักอยู่แล้วก็มีแนวโน้มนะครับที่มีโอกาสจะ แยก จากกันนะครับหรือว่าอาจจะมีโอกาสที่อาจจะอยู่ห่างกันสักพักหนึ่งนะครับอาจจะสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องงานหรือว่าอาจจะต้องมีการเดินทางมีการพลัดพรากกันขึ้นนะครับแต่ความสัมพันธ์นะครับก็ไม่ได้แย่อย่างที่ท่านกังวลนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่สามารถขอความช่วยเหลือใครได้นะครับหวังพึ่งใครหวังพึ่งเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้ตามที่ท่านคาดหวังนะครับในเรื่องงานนะครับขอให้ วัด ศักยภาพหรือความสามารถของท่านด้วยนะครับอย่าทำงานจนเกินกำลังเกินขอบเขตจนเกินไปนะครับตอนนี้ก็ดูนะครับในสภาพงานและความรับผิดชอบของเรานะครับอย่าทำงานเกินความรับผิดชอบนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดผลเสียตามมาแล้วมีแนวโน้มนะครับที่จะเสียเงินเสียทองตามมานะจากการที่ทำงานผิดพลาดเกิดขึ้นนั้นได้นะครับในเรื่องการเงินก็ขอให้ประหยัดให้มากนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาด้านการเงินมาในระยะใกล้ๆนะครับหรือว่าบางคนได้เงินเป็นก้อนมาก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปซื้อของนะมีค่าที่ใช้ได้ประโยชน์ได้นะครับเพราะว่ามีแนวโน้มนะครับที่ท่านจะใช้จ่ายไปโดยไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็มาดูทีเอาทำไมเงินมันหายไปเยอะในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ดูแลในเรื่องทรัพย์สินเงินทองดีๆใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความสดสดชื่นสมหวังนะครับในชีวิตนะครับรู้สึกว่าชีวิตนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็มีความราบรื่นนะครับมีความคิดที่จะอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวของท่านเองนะครับถ้าหากคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วก็จะงานก็จะเข้าที่เข้าทางมีความมั่นคงมากขึ้นมีแนวโน้มเป็นไปด้วยดีนะครับคนที่ทำงานประจำนะครับก็จะรู้สึกว่างานที่ทำอยู่มีความมั่นคงในระดับหนึ่งนะครับมีความราบรื่นในการงานดีเรื่องความรักนะครับในคนโสดอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนนะครับแต่หากคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นเวลาที่หวานชื่นนะครับแล้วก็ราบรื่นในความสัมพันธ์นะครับได้เจอเจอแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันนะมีงานเลี้ยงมีการไปพบปะพูดคุยกับกับผู้คน หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบสองหมายเลขหก หมายเลขห้าและหมายเลขสี่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหก และหมายเลขสิบสอง